มาตามกันต่อนะคะ ปริศนาดอกไม้ช่อแดงยังคงเป็นข้อสงสัยบนโซเชียลมีเดียนะคะ ดอกกุหลาบช่อแดงมีอะไรบ้างก็ตามที่น้องได้มาลงบนโซเชียลมีเดียก่อนหน้านี้ก็มีทั้งหมด 2 ช่อใหญ่ด้วยกันนะคะตามที่น้องได้มาลงคลิปเปิดตัวหนังซีรีส์ดอกบัวขาว The White Lotus ซีซั่น3นะคะก็เป็นดอกไม้ช่อแดงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นน้องโดนแซวหนักมากเลยนะคะ บอกว่าไร่ขิงมาทั้งสวนกันเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงวาเลนไทน์แล้วก็ช่อนี้นะคะ ช่อใหญ่กว่าช่วงวาเลนไทน์ประมาณ 3 เท่าด้วยกันนะคะ feel มาแบบเซอร์ไพรส์แบบหลังรถกันเลยทีเดียวค่ะ เหมือนแบบไปส่งให้กำลังใจแล้วก็เอาไว้หลังรถยนต์นะ ก็เป็นแบบช่อใหญ่สีแดงแจ๊ดเลยละค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นประโยคคำถามแถมก็มีบางส่วนนะคะ ก็ได้มีการแบบพูดคุยกันบนโซเชียลมีเดียนะคะว่าอาจจะเป็นแบบเพื่อนสนิทครอบครัวทีมงานน้องก็เป็นได้นะ ที่ส่งดอกกุหลาบสีแดงค่ะ ไปแบบให้กำลังใจน้องอะไรประมาณนี้ บางก็บอกว่าดอกกุหลาบสีแดงนี้มันเป็นแบบเหมือนแบบ feel แฟนต้องเป็นคนสำคัญหรือเปล่านะ แล้วทีนี้มาดูดอกกุหลาบสีแดงกันบ้างนะคะ ความหมายดอกกุหลาบสีแดงก็เป็นสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ คือความรักอันลึกซึ้งแล้วก็ความเร่าร้อน ความหลงไหล ความจริงใจ ความโรแมนติก ความปรารถนาและเสน่หาค่ะ มักจะใช้สื่อความหมายว่าฉันรักคุณอย่างหมดหัวใจนะ จึงแบบนิยมมอบให้ในแบบโอกาสพิเศษ อย่างวันวาเลนไทน์วันครบรอบ หรือเพื่อแสดงความรักที่ชัดเจนที่จริงจังที่สุดประมาณนี้เลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครให้ดอกไม้เราเราก็จะใจฟูดีนะคะ เพราะว่ามันมีแบบคนให้ดอกไม้เราในวันสำคัญหรือให้เราแบบโอกาสสำคัญอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีนะคะ ก็นอนเหงาไม่เศร้าแต่โสดอย่างแอดมินประมาณนี้ค่ะเช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า